ภายในงานผู้แทนสาธุชนได้ประกอบพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์ทั่วทั้งทวีปยุโรปจำนวน สิบ วัด เจ็ด ประเทศ จะได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเมตตาเป็นเนื้อนาบุญแก่สาธุชน ในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี วันสถาปนาวัดพระธรรมกายบอร์คโด โดยคณะประธานและสาธุชน ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเพื่อเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปีติ ก่อนที่ประธานท่านประธานสงฆ์จะนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้น้อมถวายปัจจัยเทธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งวัดพระธรรมกายบอร์คโดแห่งนี้เป็นพุทธสถานในต่างแดน เป็นวัดไทย ศูนย์รวมชาวไทย ชาวลาวและชาวท้องถิ่น ให้ได้มาสั่งสมบุญ ทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาร่วมกันค่ะ